เลขเด็ดอาจารย์หนูมาแล้วนะคะ เลขมงคลอาจารย์หนูนะคะสำนักเด่นนะคะ เรานำให้ท่านรับชมอีกแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ เลขเด็ดอาจารย์หนูนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดอาจารย์หนูนะคะ มงคลบนเขาให้มานี่เลยนะคะ แปดสองสอง ศูนย์สองสาม ห้าสองหก สามสองเจ็ด เก้าห้าสอง หนึ่งห้าสาม ศูนย์ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สามสองศูนย์ ชุดสองตัวนะคะ สองตัวบนคือ สองสอง สองสาม สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด นะคะ นี่คือข้อมูลด้านบนนะคะ งวดนี้เขาให้มาราธอน สองกับสามนะคะ ส่วนด้านล่างเด่น สาม กับ ห้า นะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนมงคลล่างนะคะ เลขมงคลล่างคือ ห้า นะคะ เด่น ห้า นะคะ มี สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด นะคะ นี่คือสำนักเด่นอาจารย์หนูนะคะ ที่เรานำมาให้ท่านชมนะคะ มีทั้งมงคลล่างและมงคลบนนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ